มานี่ใช่ว่า พ่อแม่ตายตั้งแต่น้อยอ่ะ มันมีพ่อมันมีแม่ อยู่กับอ้ายผู้ชายทั้งนั้นสี่ห้าคน
อ๋อ
ไม่ยิงมีสักคน
อ๋อมีแม่หญิงคนเดียว
ไปด้วยเขา นะ
คนคนจะมาทางนี้ได้ต้องมีบุญเก่าเลย
งั้นเนาะพอแม่หันแม่ก็โอ้
ต้องมีปัญญาแหม
อันนี้แหละ
อ่า
ถ้าท่านใจว่ารวยนะ
อ่า
มันรวยจะใดหรอกเพราะว่าขายเพชรขายพลอยกับหมู่เปื่อน
ค่ะ
ก็ได้สตางค์กำไร
แม่ผมก็อาชีพนี่
ขายของขายสปะหน้าบ้านไง
อ่า
ถ้าใครจะมั่นสาว พี่แหวนมีก่อ
เออ
แหวนสร้อยมีก่อเก็ต
หามาเลยเนาะ
เก็ตมีก่อมีกะอากอยเนี่ย ขายได้เท่าไรกำไรแบ่งกันจากหลายคนเจ้าสองปีน่ะห้าคน
เจ้า อ๋อ
แล้วแม่
อาศัย
แม่ก็บะ
อาศัยความซื่อสัตย์
บ่าเอาเกินกว่านั้น ได้ถ้าได้ก็ปันกันนั่นน่ะ เอาเอา เขาก็ไม่ได้แบกไปหา
เจ้า
เพราะว่า ยุคปัจจุบันนี่ จะหาคนดียากเนี่ย
ยากยิ่ง
เพื่อนเนี่ยแม่นี่หน่อยหา
ยิ่งเอาเพชรเอาพลอยมาฝากพวก
อ่า
เอาเทกะ
ของ
มันบอก
อ่า
ก่าเนาะ
ถ้าเป็นคนน่ะ
อ่าเนี่ย
ถ้าเอาสตางค์เขาไปจดทะเบียนกันมานะกระเป๋าสตางค์เนี่ยอัน มีใบทะเบียนมีอย่างป้าเอามาลืมไปสองวันมาตัวค่ะยายเอออันป้าป้า กระเป๋าอีกว่า ชื่อหยัง บอกชื่อมาไปจดทะเบียนกันมามัน เอา เงินก็มีอย่างก็มีสปะ
กับบ้านผมเหมือนกันด้วย ถุงเปิ้นไม่กล้าขายเพศขายพลอยเอาบ้านลากไปเป็นโป๊กไง
จะไปเอาลูกไปหันแบบ
เปิ้นก็เอาคืนไปผมไปเอา
เอาไม่ เอาคืนมันมีกินมาต้องกิน
เจ้า
อ่า
จะไปกวงเปิ้นมากินจะไปรักเปิ้นมา
มัน เงินมันห้อน ถ้าคนติดชอบด่าผัวเนอะดีกว่า
โอ้บดี
แน่ใจนะ
ตึงแบบมีสองคน
บอ
ถ้าถ้าตาอู้ได้รู้เรื่องนี่นะคือตามันเคยคิดกันแหละใครเข้ามา
ถ้า
สองคนที่เขาคิดกันบ้างวะเขาเอาเขาคิดกันมันจ้างคิดอย่างมันมีเรื่องอย่าง
ตกลงด่าผัวนี่บ่ดีเนาะ ด่าเมียก็บ่ดีเนาะ
บดี
ฟังไว้
ดีทั้งนั้นน่ะ
บ่ดีด่ากัน